สวัสดีครับผม MK2 ตอนนี้เรามาอ่านมังงะเรื่องฉันนี่แหละหารชานเซียน ตอนที่5นะครับถ้า ผมพูดทาง อ่านไม่ดีก็ขอให้ ช่วงนี้ผมตันดังอะไรก็ไม่รู้ครับ เราไปอ่านกันเลย ตันดังตันดัง ไปอ่านเลยจริงๆนะ เด็กลงเพจผู้แปลอ่านในแปลไป ในเพจเขาถึงลงถึงตอนที่17แล้วใครอยากไป หาอ่านใครอยากอ่านก็ไปหาอ่านใน Facebook นะครับ คุณยายเหยียนเฉียนตอนนี้เธอว่างไหมนะ ทำไม ไม่ให้เธอไปล่ะฉัน ใช่แล้วใช่แล้ว สุนเชื่อเสียงเธอว่าง เธอว่างงานนี้ถ้า งั้น ก็ให้เธอไปเป็นตัวแทนของทุกคนสิ ใช่แล้ว ใช่แล้วทุกคน ต้องทำงานหนักที่อยู่ที่บริษัทนะ แย่จริงๆเลย ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว งานนี้ นะ เหมาะสมกับเธอมากที่สุดแล้ว ขออภัย โอ้ อีเชียง จะว่าไปเธอต้องการที่จะสั้น ข้อความนี้มัน นายฉันเขียน พยายามหาโอกาส มาเจรจากับบริษัท ไว้ให้ได้ คิดอะไรอยู่กับนายที่จะให้ฉันไปทำงานนี้มันน่าเบื่อ เนี่ย แต่สถานการณ์นี้ปฏิเสธไปก็เท่านั้นแหละฉันจะต้อง ยอมรับมันเท่านั้น คุณยาย ฉันเต็มใจที่จะรับงานนี้ค่ะ เหยียนเฉียน อย่าลืมนะ ว่างานนี้มันสำคัญมากแค่ไหน ถ้าเธอ พลาดโอกาส ในการเจรจากับบริษัท คอสเวิร์ก และก็เธอต้องจะรับผิดชอบนะ ใช่แล้ว เธอต้องจะแบกรับความคาดหวังของตระกูลซู เอาไว้นะ แบบนี้ นี่เอง มัน ต้องการกลั่นแกล้งฉันและยัดยอ งานให้กับฉันยอมรับทั้งหมดสินะ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันจะทำงานนี้ให้สำเร็จให้ได้ โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ยู สู้ยูเจียง เธอสมองกลับไปแล้วหรือไงเนี่ย มีใครคาดหวังให้เธอ เจรจา เธอจนสำเร็จหรอกนะ แต่ถ้าเธอทำได้จริงๆฉันก็จะยอมรับ ฉันก็จะยอมชก น้ำชามาเสิร์ฟ ให้เธอเลยล่ะ ถ้าเธอทำไม่ได้ เธอต้องออกจากบ้านตระกูลซูไป ว่าอย่างไงล่ะ ฉันตกลง พี่ชายบุรี อย่าสูบในร้านนะ รู้แล้วนะ สวัสดีพี่ชาย ฮ่าฮ่าฮ่าต้องการอะไร เอ๊ะฮ่าฮ่าฮ่า อะไรกัน ลูกค้าประจำ มาแอบดูภรรยาตอนหลังเลิกงานอีกแล้วเหรอ เป็นเวลา 2-3 ปีแล้วใช่ไหม ที่นายนั่งรอเธออยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะฝนตกหรือก็ตามยังไง แถมยังตรงเวลายิ่งกว่าการ ตอน ตอบรับบัตรสี่ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วเมื่อไหร่ที่นายจะยอมรับไปทำงาน เธอทำงานด้วยตัวเองสักทีล่ะ ดูทุกวัน นายไม่มีปัญหาเหรอ ตอนนี้ยังไม่มีเวลา น้องชาย ฉันไม่รู้ว่าควรจะถามหรือเปล่าอะไรเหรอ ฉันคิดว่านายไม่ใช่แค่คนธรรมดา นาย ธรรมดาแน่นายไปเข้าร่วมกับคุณชูได้ยังไงกัน ฮะหนาสารเสียน ซื่อนี่คุณรู้จัก ด้วยอย่างนั้นเหรอ เปล่าเปล่าเปล่า นายก็รู้ว่าฉันถามไปเรื่อยๆ เอ้ยแน่น่าละเกียอะไรวะ ฉันนึกแค่อยาก รู้ว่านายจะอดทนต่อไปได้ยังไง ตั้งนานหลายสิบปี อดทนคับแค้นใจ ช่วงนี้ได้ ยังไงกัน ทนเหรอ ภรรยา ผมถูกมักจะมองเป็นตัวตลกของตระกูล เธอมักจะโดนกลั่นแกล้ง เสมอ เธอคือแพะในครอบครัว เธอต้องเข้มแข็ง และอดทนกว่าผม หลายเท่านะ ผมอดทน เธอต้องอดทน เปรียบกับเธอแล้วนะ เทียบไม่ติดเลยเชียวแม้แต่ นิดเดียว จบไปแล้วครับสำหรับมังงะเรื่องหนาวสารเสียน ในตอนที่ใน EP ที่ 5 นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ แล้วก็กดไลค์ เหม่งเป็นเขาเจ้าทำไมวะ ช่าง มันถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ไปหาเพื่อนๆของคุณให้เขาดูคลิปนี้ แล้ว ชอบรับผมถ้าถึง 1,100 ซับผมจะจัดกิจกรรม แจก True Wallet 50 บาท 1 รางวัล True Wallet 20 บาท 2 รางวัลนะครับ ถึง 100 ซับผมจะมาทำให้ แค่นี้นะครับ See you again next time. Buffalo goodbye.